เกิดอะไรขึ้นคะคุณหยง ตัวร้อนมากเลยค่ะ คุณบิวคะ คุณช่วยพาคุณหยงไปที่โรงพยาบาลหน่อยค่ะ นี่ค่ะกุญแจรถ รถฉันจอดอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
รับทราบครับท่านประธาน
คุณคะ ตรงนี้หน้าบริษัท รถจอดไม่ได้นะคะ
ก็ลงจอดรถมันไกล ฉันขี้เกียจเดิน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นกฎของบริษัท คุณช่วยเคารพกฎด้วยนะคะ
งั้นเธอก็ไปจอดให้ฉันหน่อยนะ
ฉันไม่ได้มีหน้าที่รับจอดรถนะคะ คุณช่วยรับผิดชอบตัวเองด้วยค่ะ ถ้าคุณคิดแต่จะเอาความสะดวกของตัวเอง แล้วจะมีกฎไว้ทำไมคะ หรือคุณคิดว่ากฎมีไว้สำหรับคนที่ไม่มีอำนาจเท่านั้น
คิดว่าตัวเองกำลังพูดอยู่กับใคร ฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ ถ้าไม่อยากตกงานก็อย่ามาหาเรื่อง เป็นแค่คนนั่งเฝ้าบริษัท ยังมีหน้ามาสอนคนอย่างฉัน ถ้าเธอมีความสามารถจริง เธอก็คงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก
คุณคะ พูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอคะ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนถึงภูมิใจกับอาชีพที่ไม่มีใครอยากทำ เธอเห็นกระเป๋าฉันไหม ยังแพงกว่ารายได้รปภ.อีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ หน้าที่ของเรามันเทียบกันไม่ติดอยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณบิว
ผมไปส่งคุณหยงเรียบร้อยแล้วนะครับท่านประธาน นี่ครับ
อะไรนะคะ คุณบิวเรียกเธอว่าท่านประธาน
ฉันเป็นเจ้าของบริษัทค่ะ และตอนนี้ฉันก็กำลังคิดว่าผู้จัดการนิสัยแบบคุณเนี่ย ฉันควรให้อยู่ต่อดีไหม คุณบิวคะ คุณไปที่ฝ่ายบุคคล แล้วไปถามทุกคนนะคะ ว่าใครเป็นคนรับผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงาน
รับทราบครับ
คุณไม่ใช่รปภ.แล้วทำไมถึงไม่บอกฉันล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปจอดรถให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เดี๋ยว พอคุณรู้ว่าฉันเป็นใคร ก็กลับลำเร็วจังเลยนะคะ
เออ <laughs> ฉันก็แค่เข้าใจผิดนิดหน่อยนะคะ อย่าถือสาฉันเลยนะคะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าอาชีพรปภเป็นอาชีพที่ไม่มีใครอยากทำ แล้วคุณคิดไหมคะ ถ้าไม่มีเขายืนเฝ้าหน้าบริษัททุกวัน พวกเราจะกล้าเข้ามาทำงานอย่างปลอดภัยขนาดนี้หรอคะ
รักษาความปลอดภัย แต่วันๆเห็นอยู่แค่ป้อมยาม ฉันไม่เห็นว่าจะทำอะไรเลยนะคะ
ฉันพูดขนาดนี้ คุณยังคิดไม่ได้อีกเหรอคะ คนที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นและไม่เคารพกฎแบบคุณ ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการบริษัทของฉันหรอกค่ะ
งั้นก็ดีค่ะ ฉันก็ไม่อยากอยู่กับบริษัท ที่เห็นรปภมีค่ามากกว่าคนมีฝีมือ
มีฝีมือ แต่ไม่มีความเป็นคน ไม่มีบริษัทไหนเขาต้องการหรอกค่ะ จำไว้ด้วยนะคะ ไม่มีอาชีพไหนน่าอาย แต่สิ่งที่น่าอายคือคนที่ดูถูกคนอื่น เชิญค่ะ